สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ OR ไตรมาสสุดท้ายฟื้นตัวธุรกิจนอนออยล์สู่ปกติแม้น้ำมันถูกตรึง ประเมินทิศทางธุรกิจปตท.น้ำมันและการค้าปลีก หลังไตรมาสสาม กำไรร่วงจากการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า ในประเทศ คาดเป็นจุดต่ำสุดและจะฟื้นตัวในไตรมาสสุดท้าย ท่ามกลางแรงกดดันจากการตรึงราคาน้ำมันของรัฐบาล แต่ธุรกิจนอนออยล์จะฟื้นตัวช่วยสนับสนุนผลประกอบการ เมื่อเร็วๆนี้บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR กล่าวว่าผลการดำเนินงาน เก้า เดือนของปี หกสี่ มีกำไรสุทธิจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท สูงขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งจากรายได้ขายและ อีบิตตา ที่เพิ่มขึ้น สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยให้เหตุผลว่าจากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ ทำให้ภาพรวมผลการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจน้ำมันดีขึ้น จากกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตรที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าปริมาณการจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันจะปรับลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มธุรกิจนอนออยล์ปรับตัวลดลงเล็กน้อยก็ตาม อย่างไรก็ตามผลประกอบการไตรมาสที่สามของปีนี้ บริษัทมีรายได้ขายและบริการอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ลดลง สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี หกสาม เนื่องจากว่ารายได้จากการขายและบริการปรับลดลงเล็กน้อยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจน้ำมันและกลุ่มธุรกิจนอนออยล์ โดยปริมาณการขายของกลุ่มธุรกิจน้ำมันลดลง แม้ว่าราคาขายเฉลี่ยผลิตภัณฑ์น้ำมันปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่กลุ่มธุรกิจ Non-Oil รายได้ปรับตัวลดลงจากไตรมาสก่อน ตามอุปสงค์ที่ลดลง เป็นปัจจัยกดดันให้ปริมาณขายรวมลดลงด้วย แต่ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย การออกกิจกรรมทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการเพิ่มสัดส่วนการจำหน่ายผ่านช่องทางอื่นๆ อาทิการนำกลับบ้านหรือ Take Away บริการจัดส่งหรือ Delivery Service รวมถึง Drive Thru ทำให้ยอดขายของกลุ่มธุรกิจ Non-Oil ลดลงไม่มากนัก ส่วนกลุ่มธุรกิจต่างประเทศยังทรงตัว ภาพรวมแม้กำไรในไตรมาส สาม ของปีนี้ของบริษัทจะลดลง แต่ในด้านการดำเนินงานบริษัทยังขยายรายธุรกิจใหม่ๆต่อเนื่อง เช่น การจัดตั้งบริษัทย่อย เพื่อทดลองดำเนินธุรกิจการบริการยานยนต์ออนไลน์ หรือ Online Automotive Service เพื่อเป็นแพลตฟอร์มขายสินค้าอะไหล่ยานยนต์ออนไลน์และเชื่อมต่อลูกค้าออนไลน์ กับร้านอู่ซ่อมรถเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อตอบสนองผู้บริโภคให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเปิดตัวสถานีบริการ พี ที ที Station รูปแบบพิเศษหรือ Concept Station ด้วยอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงการร่วมมือกับ Flash Express ในการเปิดตัวจุดบริการส่งพัสดุในร้านคาเฟ่อเมซอนหรือ Flash Express Drop Off ที่ร้านคาเฟ่อเมซอน เจ็ดสิบเอ็ด สาขา สำหรับทิศทางการดำเนินธุรกิจในไตรมาส สี่ นั้น โอ อาร์ ยังคงมุ่งเน้นการลงทุนเพื่อต่อยอด และสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Mobility and Lifestyle มุ่งตอบสนองผู้บริโภค อำนวยความสะดวกให้ทุกการเดินทาง เพื่อตอบโจทย์คนเดินทางในทุกรูปแบบ รวมถึงการสร้างทางเลือกสำหรับการดำเนินชีวิตที่ครบวงจร เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยยังคงแสวงหาพันธมิตร ธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงสตาร์ทอัพ ที่มีศักยภาพในการเติบโต และสอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม หรือ เอฟ แอนด์ บี การท่องเที่ยวหรือ Travel สุขภาพหรือ Health and Wellness รวมไปถึง Digital Lifestyle ต่างๆ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ โอ อาร์ ทั้งนี้คณะกรรมการ โอ อาร์ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีมติอนุมัติให้บริษัท พี ที โอ อาร์ International Holding สิงคโปร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ โอ อาร์ ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดตั้งกองทุนส่วนบุคคล Private Fund ร่วมกับกลุ่มบริษัท ห้าร้อย Startups โดยจดทะเบียนในรัฐเดลาแวร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในรูปแบบ Limited Partnership ภายใต้ชื่อ โอ อาร์ Zone Ventures มูลค่าการลงทุนเริ่มแรก ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และสามารถเพิ่มเป็นไม่เกิน ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐได้ในภายหลัง ซึ่ง เอส จี โฮ ซี โอ จะมีส่วนการลงทุน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะถือโดยบริษัทและบุคคล กลุ่มบุคคลของบริษัท ห้าร้อย Startup นั่นเอง สำหรับ โอ อาร์ Zone Ventures จะมีวัตถุประสงค์เป็น Venture Capital เพื่อเข้าลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพทั้งในไทยและต่างประเทศ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อแสวงหาโอกาสในการสร้างธุรกิจ New S-Curve ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความแข็งแกร่ง และต่อยอดธุรกิจของ โอ อาร์ อย่างไรก็ดีในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรง และต่อเนื่องอย่างยาวนาน ส่งผลกระทบต่อประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการที่เป็นคู่ค้าของ โอ อาร์ ด้วย โอ อาร์ จึงได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือคู่ค้า แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมัน หรือ แอล พี จี รวมถึงลดการจัดเก็บค่า Royalty Fee และ Marketing Fee สำหรับผู้ประกอบการแฟรนไชส์ซีร้านคาเฟ่อเมซอน รวมไปถึงการลดอัตราค่าเช่าให้กับผู้บริการการร้านเช่า เพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รักษาการจ้างงานและสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน และจากผลงานในไตรมาสล่าสุดของ โอ อาร์ ทำให้มีการประเมินว่ากำไรสุทธิของ โอ อาร์ ในไตรมาส สาม อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และลดลง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ต่ำกว่า Bloomberg Consensus สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนต่างคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ สองร้อย ล้านบาท เนื่องจากค่าการตลาดน้ำมันต่ำกว่าคาดที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า บาทต่อลิตร ขณะที่กำไรสุทธิในงวด เก้า เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรปีนี้ สิ่งที่น่าสนใจ กำไรที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทั้งเทียบปีก่อนและไตรมาสก่อน เป็นเพราะถูกกดดันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักในประเทศไทยในไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ซึ่งฉุดให้ค่าการตลาดน้ำมันลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ต่อลิตร หรือลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน กดดันให้ปริมาณยอดขายน้ำมันลดลงเหลือ ห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านลิตร หรือลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และลดลง หกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนั่นเอง ส่งผลดึงให้ปริมาณยอดขายกาแฟลดลงเหลือ หกสิบแปด ล้านถ้วย หรือลดลง หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และลดลง สามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน แต่มาร์จิ้นในธุรกิจน้ำมันยังอยู่ในระดับที่ดีอยู่ ในขณะเดียวกัน ปริมาณยอดขายน้ำมันลดลง หกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนเหลือเพียง ห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านลิตร เพราะถูกกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนัก นอกจากนี้บริษัทยังให้เงินสนับสนุนสถานีดูดูทั้งหมดของประเทศ โดยให้เงินอุดหนุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อสถานี ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า คิดเป็นมูลค่ารวม หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท ไม่เพียงเท่านี้ กำไรจากธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันลดลงจากไตรมาสก่อน เนื่องจากว่ารายได้ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบไตรมาสก่อนเหลือ สามจุดแปด พันล้านบาท หลังจากรายได้จากธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มลดลง หรือลดลง หกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เหลือ สองจุดห้า พันล้านบาท ขณะที่รายได้ จากร้านสะดวกซื้อและค่าเช่าพื้นที่ลดลง หรือลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เหลือ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท เพราะถูกกดดันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ในขณะที่ปริมาณยอดขายกาแฟของ โอ อาร์ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เหลือเพียง หกสิบแปด ล้านถ้วย ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน ยังลดลงจากไตรมาสก่อนด้วย กล่าวคือลดจาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัทให้เงินอุดหนุนกับสาขาแฟรนไชส์ทั้งหมดของคาเฟ่อเมซอน รวม สามสิบ ล้านบาทต่อเดือนในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงตุลาคมจากผลกระทบที่เกิดขึ้น สำหรับกำไรจากธุรกิจในต่างประเทศ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นเทียบไตรมาสก่อน จาก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปริมาณยอดขายกาแฟเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดแปด ล้านถ้วย เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน นั่นเพราะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลงในประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตาม รายได้จากธุรกิจต่างประเทศลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน หกจุดหก พันล้านบาท เนื่องจากปริมาณยอดขายน้ำมันลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลิตร เพราะมีการคุมเข้มการเดินทางและมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างกว้างขวางมากขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ รวมถึงไม่มีบริการปริมาณการขายน้ำมันดีเซลพิเศษจากการประมูลเหมือนกับในไตรมาสสองของปีนี้ ทำให้ยังคงคำแนะนำถือ โอ อาร์ และคงราคาเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า บาท ถึงแม้จะเชื่อว่าราคาหุ้นจะถูกกดดันจากกำไรที่ลดลงในไตรมาสสาม และนโยบายของรัฐบาลที่จะคุมราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร แต่คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายจะฟื้นตัวจากปริมาณยอดขายน้ำมันและกาแฟของ โอ อาร์ ที่ดีขึ้น เนื่องจากว่ามีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และข้อจำกัดต่างๆ ตั้งแต่เดือนกันยายน นอกจากนี้อีกประเด็นที่น่าสนใจสำหรับ โอ อาร์ คือผู้บริหารระบุว่า จี พี ระยะยาวต่อลิตรอยู่ที่ หนึ่ง บาท เทียบกับ หนึ่งจุดสองหก บาทต่อลิตรในครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ทำให้เราประมาณการ จี พี ต่อลิตรปี หกสี่ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาท และลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาท หรือลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ในปี หกห้า ซึ่งจะชดเชยปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จึงเห็นดาวไซด์ในส่วนต่างราคาน้ำมัน เนื่องจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลให้รัฐบาลต้องส่งภาระบางส่วนไปยัง โอ อาร์ ซึ่งเป็นการจำกัดส่วนต่างกำไรในเดือนตุลาคม เพราะรัฐบาลตรึงราคาปลีกดีเซลไว้ที่ สามสิบ บาท โดยได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนน้ำมันสมมติว่าเงินอุดหนุนดีเซล สอง บาทต่อลิตร กองทุนจะขาดดุลภายใน สาม เดือน ขาดทุน สามจุดหก พันล้านบาทต่อเดือน รวมทั้งเงินอุดหนุนไบโอดีเซลและ แอล พี จี ทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อลิตร ที่ลดลงใน จี พี จะลดลง อีบิทดา ของน้ำมันลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมาก สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ